สวัสดีครับ ผมนายจิราธิวัฒน์ จากมะเริง นักศึกษาวิศวกรรมเครื่องกลชั้นปีที่ 3 รหัส 5310061022 ชิ้นงานชิ้นนี้เป็นชิ้นงานชิ้นวางเท้านะครับ เราจะเริ่มจากสเก็ตบน top plane นะครับ ผมจะสร้างแค่ครึ่งเดียวแล้วเราจะ mirror เอานะครับ ตอนนี้ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปผมจะทำเส้นศูนย์กลางนะครับ แล้วเราจะ mirror นะครับ เราได้ชิ้นงานแล้วนะครับ ต่อไปเราจะกำหนดขนาดนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะกำหนดขนาดเรียบร้อยได้ fully define ครบนะครับ หลังจากเราสเก็ตเสร็จนะครับ เราจะสร้างภาพ3มิตินะครับ เราใช้เครื่องมือ Extrude นะครับ เราจะสร้างความหนาที่ 20 มิลนะครับ และเอียงออกนะครับ กด Draft Outward นะครับ ที่ 5 องศา ตอนนี้ชิ้นงานเราก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ได้เป็นชิ้นงานอย่างนี้นะครับ ชิ้นงานชิ้นวางเท้าครับ